อรุณสวัสดิ์ธรรมะ
ดูก่อนเจ้า ผู้แสวงหาความเย็นในท่ามกลางเปลวไฟแห่งความวุ่นวาย เจ้ามัวแต่ร้องขอพรจากฟ้า แสวงหาของขลังมาป้องกันภัย แต่เจ้าลืมไปหรือไม่ว่า เกราะที่แกร่งที่สุดนั้นอยู่ที่การกระทำของเจ้าเอง เมื่อมือของเจ้าวางมีดที่คิดจะทำร้าย ใจของเจ้าก็จะคลายจากความเร่าร้อน เมื่อมือของเจ้าวางของที่ไม่ใช่ของตน ใจของเจ้าก็จะพ้นจากความหวาดระแวง เมื่อวาจาของเจ้าวางคำลวงและคำเสียดสี ชีวิตของเจ้าก็จะมีแต่คนสรรเสริญเจริญพร ความดีนั้นไม่ใช่กรงขัง แต่มันคือพลังที่จะคุ้มครองเจ้าให้รอดปลอดภัยจากภัยร้ายทั้งปวง เปรียบเสมือนเสาเรือนที่มั่นคง ย่อมต้านทานแรงลมพายุได้ฉันใด ใจที่มีศีลเป็นพื้นฐาน ย่อมต้านทานความทุกข์ได้ฉันนั้น หากเจ้าปรารถนาจะสร้างเกราะทิพย์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น จงกดติดตามและไปฟังวิธีวางใจให้เหนือชั้น ฉบับเต็มได้ที่ช่องข้า จงอย่ามองข้ามเรื่องเล็กน้อย เพียงเพราะเห็นว่าเป็นพื้นฐาน เพราะตึกระฟ้าที่เสียดทานตะวัน ย่อมต้องมีรากฐานที่หยั่งลึกในผืนดิน จงเริ่มที่การไม่เบียดเบียน แล้วความร่มเย็นจะมาเยือนที่กลางใจเจ้าเอง